สวัสดีครับทุกคน วันนี้คุณอยู่กับช่องแฟรงค์จอมานเย้ ก็นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำ deck profile นะครับผม clan มุราคุโมะนั่นเองเย้ก็ มันเพิ่งแบบว่าออก บี ที มาไง ก็เลยแบบว่าเรามาจัดกันสักหน่อยดีกว่า ก็ ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ เนื่องจากแบบว่าเปิดเทอมนะครับผมก็ผมก็ไม่ค่อยจะว่างนะครับผมไม่หรอกครับจริงๆผมขี้เกียจนั่นเองนะฮะ นะครับผมก็วันนี้นะครับมาทำ deck profile นะครับ clan มุราคุโมะนะครับผมแล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยจะทำ clan ดาร์กอิเลกูล่านั่นเองนะครับผมซื้อแค่ผมซื้อแค่สอง clan นี้นะครับ เพราะว่าอ่าไงเพียวมูนะไม่ได้ซื้อนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีแค่สอง clan นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเลยดีกว่านะครับผมว่ามุราคุโมะของผมเนี่ยใส่อะไรกันไปบ้างนะครับผมย้ำนะครับผมอันนี้เป็น deck ที่ผมจัดขึ้นเองนะครับผมใครแบบว่า มีแบบแนวทางที่แบบเออดีกว่านี้ก็จัดดีกว่านี้ดีกว่า อันนี้คือผมจัดตามความถนัดของผมเองนะครับ ส่วนใครชอบแบบของผมเนี่ยก็เชิญจัดตามได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป ด้วยอ่านะครับ เริ่มด้วยตัวเริ่มนะครับผมซัตนิจา แคทเดวิลนะครับผมใส่ไปใบเดียวพอโอเค นะครับผมส่วน trigger นะครับ อันนี้บอกเลยว่ามันจัดค่อนข้างยากนะครับสำหรับมุราเนี่ยคือแบบว่าใครชอบไปทางไหนก็จัดตามแบบว่าตามชอบของตัวเองเลยนะครับผมนะครับผม trig สมดุลนะครับ front สี่ cri สี่ draw สี่นะครับผมแล้วก็ฮิวสี่นะครับผมมันจะแบบว่าให้มันเป็นแบบว่าเออให้ทุกให้คนเข้าไปรู้นั่นเองนะครับว่ามันจะออกอะไรนะครับผมก็ใส่ไปอย่างละสี่นั่นเองนะครับผมอ่า ก็ trigger ก็จะกับเกรดศูนย์ก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับเกรดหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้สำคัญมากต้องใส่สี่นะครับผมสัตว์นินจา มิลเลียนแรดนะครับใส่ไปสี่ใบเลยนะครับผม skill นะครับเออใครยังผมต้องอธิบาย skill นะเพราะว่าผมได้รีวิวการ์ดไป อ่า skill นะครับถ้าคุณไม่มีมิลเลียนแรดบนช่อง rear guard เนี่ยเราสามารถจ่าย counter blast หนึ่งเพื่อ superior call มิลเลียนแรดจากกองได้นะครับผมแล้วสลับกองแล้วการ์ดมิลเลียนแรดที่ลงไปนั้นจะลบ สี่พัน นะครับผมเก่งมากๆเลยนะครับผมเอาไว้เติมบอร์ดได้นะครับผมเก่งมากๆนะฮะ ใบต่อไปนะครับผมสัตว์เอ้ยมังกรนินจา อามัสึสไนฟ์ใส่ไปสี่ใบนะครับผม skill นะครับเกิดที่ช่อง van หรือ rear นะครับถ้ามี rear guard ของคุณลงจากกองการ์ดนะครับใน turn นี้ตัวมันบวก ห้าพัน นะครับผมอุ้ย boost หมื่นสองไปเลยนะเดี๋ยวเอาไปตีก็ได้นะครับสำหรับถ้าไม่ได้เจอ clan ฟอสเนาะอ่าแล้วก็เกรดหนึ่งใบสุดท้ายนะครับเกรดหนึ่งของผมใส่แค่สิบสองใบนั่นเองนะครับใบต่อไปนะครับกองโจรนินจาแห่งความเงียบ ชิจิมามารุนะครับใส่ไปสี่ใบนั่นเองครับ skill ครับเมื่อ boost ถ้าคุณมี unit อื่นที่ชื่อเหมือนกันไปฮะถ้าคุณมี ที่มีชื่อเหมือนกับ unit ที่ถูก boost นั้น สองใบ Unit ของคุณที่มีชื่อ เหมือนกับ unit ที่ถูก boost นั้นสองใบได้รับ สามพัน ก็คืออ่าการ์ดที่ชื่อเหมือนกันสองใบในสนามจะได้บวก สามพันนั่นเองถ้าถูกใบนี้ boost เนาะโอเคเกรดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าต่อไปเกรดสองนะครับผมเริ่มด้วย อันนี้สำคัญมากต้องใส่สีจริงๆ Ride Arrester นะครับใส่ไปสี่ใบเลยนะครับผมเก่งมากๆ skill บอกเมื่อลงสนามนะครับ ถ้า Vanguard คุณเป็นเอ่อซันบาคุนะครับผมและคุณมี rear guard ใบอื่นที่มีคำว่า Arrester นะครับในชื่อการ์ดนะครับจ่าย counter blast สองนะครับและเอาการ์ดในมือหนึ่งใบเนี่ยเข้า soul เลือก Vanguard ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับและ unit นั้นไม่สามารถ stand ได้ใน standby phase ถัดไปของคู่แข่งนะครับก็คือเอ่อ rest Vanguard คู่แข่งนั่นเองนะครับผมถ้าไม่มี ride ก็ rest ไปอย่างนั้นแหละจนจบ turn ไปเลยนะครับก็คือเวน ก็คือต้องหาการ์ดมา ride นั่นเองอ่าใบต่อไปนะครับผม left arrester นะครับเป็นเป็นเพื่อนกับ right arrester นะครับเป็นซ้ายขวานะอันนี้ใบซ้ายโอเค skill เมื่อโจมตี Vanguard นะครับ ถ้าคุณมี rear guard ใบอื่นที่มีคำว่า arrester นะครับในชื่อการ์ดนะครับสามารถ soul blast นะครับเพื่อบวกตัวเอง ห้าพัน ได้วู้เก่งมากเลยนะตีทั้ง force เข้าตีทั้ง accel เข้าเลยนะครับผมถ้ามี arrester ใบอื่นในสนามก็ใส่เป็นคู่นะใบสองสองใบนี้ก็ใส่อย่างละสี่นะครับ อ่าใบต่อไปอันนี้ผมใส่สามนะครับมังกรผู้ปราดเปรียวฟุชิมิเอ๊ะไม่ใช่มังกรหรอวะนักรบนักรบธนูผู้ปราดเปรียวฟุชิมินะครับใส่ไปสามใบนะครับ skill นะครับเกิดที่ช่อง van หรือ rear นะครับผมใน turn คุณถ้าคุณมี rear guard สี่ใบหรือมากกว่าการนี้บวกห้าพันนะครับผมแล้วก็อีก skill นะครับ van rear เหมือนกันเมื่อลงสนามนะครับเลือก unit ของคุณหนึ่งใบการ์ดนั้นนะสามารถโจมตี rear guard แถวหลังได้นั่นเองโอ้เก่งมากเลยนะครับผมเผื่อแบบไม่อยากตี van อยากกัก dam นี่ไงไปตี rear แทนแทนได้ได้เช็คด้วยอ่าเองใส่ไปสามใบนั่นเองนะครับผมเกรดสองก็สิบเอ็ดใบนะจ๊ะ อ่าต่อไปทีเด็ดเกรดสามนะครับเริ่มด้วยตัวสำคัญก่อนเลยนะครับผม มังกรคลั่งประลองยุทธซันบาคุนะครับใส่ไปสี่ใบนะครับ skill เกิดที่ช่อง Vanguard นะครับเป็น เอ ซี ที และเป็น X นะครับสามารถกดหรือไม่กดก็ได้นะครับ skill จ่ายสามารถจ่าย counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast หนึ่งนะครับค้นหา เอ่อการ์ดที่มีคำว่า Arrester ในชื่อการ์ดจากกองหมายของช่อง rear guard และ Vanguard ได้บวก ห้าพัน นั่นเองนะครับจนจบ turn ถ้าบน rear guard ของคุณมีทั้ง Ride และ Left Arrester อยู่ในสนามนะครับคู่แข่งไม่สามารถ ride เกรดสามหรือมากกว่าทับเกรดสามหรือเกรดสาม ได้ใน ride phase ถัดไปนั่นเองนะครับก็คือถ้ามีคู่แข่งมีสามหรือมากกว่าในมือเนี่ยอ่าแล้วก็ ไม่สามารถ ride ได้นะครับผมอ่าก็คือ ไม่ ride ไม่ได้ไปเลยก็คือ ถ้ากดพร้อมเอ่อ Ride Arrester นะครับเอ้ยชื่อ Left Ride ใช่ไหม อ่าก็คือถ้ามีสามตัวเอ้ยใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม Right Arrester นี่ แล้วก็ Left Arrester ไหนวะ นี่ ก็คือถ้ามีอย่างนี้อยู่สมมติอยู่อย่างนี้นะอ่าก็คือ Vanguard คู่แข่งเนี่ย ทั้ง stand ไม่ได้แล้วก็ ride เกรดสามหรือมากกว่าไม่ได้ด้วยก็คือ Vanguard เนี่ยก็จะโจมตีไม่ได้แล้วก็ stand ไม่ได้ ทั้ง turn เลยนะครับผมก็เก่งโอ้โหเก่งมากๆเลยนะครับยกเว้น deck นั้นมี superior ride นะครับผมยกเว้นนะอันนี้เป็นข้อยกเว้นจริงแค่ยกเว้นแค่นั้นจริงๆสมมติ clan ที่มีจำมี superior ride ตอนนี้นะครับก็มีอุลตร้าแมนนะครับแล้วก็มีแกนบูนั่นเองนะครับใครเจอก็ระวังระวังด้วยนะครับก่อนจะกด skill ของซันบาคุนะครับผมอ่าไปต่อไปนะครับอันนี้ผมใส่ไปสามนะครับผู้เชี่ยวชาญดาบมุซาชินะโคจิโร่เออไม่ใช่ไม่เกี่ยว skill อยู่ van rear ครับเมื่อโจมตีถ้าคุณมี rear guard มากกว่าคู่แข่งนะครับการ์ดนี้บวกห้าพันจนจบการต่อสู้ และในขณะที่ เอ่อคู่แข่งทำการป้องกันของการ์ดนี้จากมือนะครับผมถ้าไม่ป้องกันสองใบก็จะการ์ดไม่ได้นะครับต้องถ้าจะการ์ดก็คือการ์ดทีละสองใบนั่นเองนะครับถ้าการ์ดไปเลยก็คือแตกนะครับผมแต่ว่าถ้าเอ่อ intercept ได้อะสมมติ intercept เนี่ยได้นะเพราะว่ามันเป็นการจากจากช่อง rear นะครับผมแต่ว่ามันตีหมื่นเจ็ดไงถ้าใครที่เล่น clan เอ่อ Accel หรือ Protect เนี่ยก็ต้องเซฟสองใบนะครับ อ่าประมาณนั้นโอเคสามก็ประมาณนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ใบสุดท้ายนะครับผมอ่าอันนี้ผมใส่ไปสามใบนะครับมังกรปีศาจลักซ่อนมันดาระหลอดนะครับใส่ไปสามใบนะครับผม skill เมื่อลงสนามนะครับสามารถ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับเลือก unit ของคุณ สองใบนะครับค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนการ์ดใบนั้นนะครับอย่างละใบนะครับ call ลงช่อง rear guard เองนะครับก็เลือก Vanguard อ่ะอย่างสมมติอ่ะมีมีแค่ van กับกับ rear สักใบเนี่ยก็เลือก van นะอย่างแรกอ่ะหนึ่งใบแล้วอ่ะ rear อีกตัวข้างๆอ่ะสองใบแล้วก็เลือกเลือกมาจากกองสองใบก็เลยเป็นการรีด normal ไปด้วยนะครับแล้วก็ได้รอบได้ rear guard มาตีเพิ่มนะโอ้โหเก่งมากเลยครับอีก skill นะครับอันนี้ไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่แต่เออเขาใส่มางั้นนั่นแหละแต่ส่วนส่วนใหญ่ผมไม่ได้กด skill ล่างนะครับ skill อยู่ช่อง Vanguard กัน turn ละครั้งนะครับสามารถนำการ์ดจากมือหนึ่งใบเนี่ยเข้า soul ได้นะครับผมและ unit ทั้งหมดที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้นะครับได้รับ power สามพัน จนจบ turn อู้ ก็เอาไปตี force อะไรอย่างนี้เนาะก็จะปัดเซไปตีหมื่นห้าแทนอ่าก็จะอ่าแล้วที่เหลือก็เป็น gift นะครับเป็น Accel นะครับผมอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ clan มุราคุโมะนั่นเองนะครับผมอ่าสุดยอดไปเลยนะครับผมว่า deck นี้มันค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับสำหรับตอนนี้นะ สำหรับตอนนี้ มันมีปัญมันเอ่อมันติดอยู่อย่างเดียวก็คือเจอ clan ที่ สามารถเอ่อ superior ride ได้นะครับแค่นั้นเองนะครับผมที่เหลือก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เอ่อปัญหาถ้ามีปัญหาก็จะมีนิดเดียวนะครับก็คือเอ่ออเลสเตอร์ไม่ขึ้นนะครับหรืออเลสเตอร์ ขึ้นผิดตัวอะไรประมาณนี้ครับหรือซันบาคุไม่ขึ้นปัญหามันมีแค่นั้นจริงๆนะครับบอกเลยว่า deck เนี้ยค่อนข้างเก่งมากเพราะว่า รอบตีเอ่ออะไร คู่แข่งก็ตีไม่ได้ใช่ไหมตัดเอ่อตัดมือคู่แข่งด้วยแล้วก็ deck มีรอบตีด้วยนะครับโอ้โหแบบค่อนข้างจะสุดยอดมากๆนะครับแต่ปัญหามันก็นิดเดียวจริงๆอ่าส่วน deck Accel ปัญหามือน้อยก็ปกติแล้วก็คือไม่มีอะไรนะครับผมอ่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครสนใจสินค้านะครับติดต่อเพจร้านการ์ตูนพี่พงษ์นะครับผมมีทั้ง Shopee Lazada นะครับใต้ลิงก์นี้เลยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย